สิ้นสุดการรอคอยกับสงครามที่มีจักรวาลเป็นเดิมพัน มหากาพย์ภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟฟอร์มยักษ์ นักรบมนตรา ตำนานแปดดวงจันทร์ ภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟฟอร์มยักษ์สัญชาติไทยเรื่องแรกในประวัติศาสตร์ ผลงานการสร้างจาก RiFF Studio ผนึกกำลังกับ ดับเบิลยู เอ อาร์ เอ by จี ดี เอช และ Japan Anime Movie Thailand จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ โดยมี เบลล่า รานีแคมเปญ กับผลงานการพากย์เสียงแอนิเมชันครั้งแรกในชีวิตในบท พระแม่สีดา พร้อมด้วยนักร้องดังแห่งยุคเก่งทัชยะประทุมวันที่มาร่วมงานในครั้งนี้ณโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ World Cinema ชั้น เจ็ด ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ก่อนจะที่เข้าฉายจริงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ โดยสาวเบลล่ารานีเปิดเผยเกี่ยวกับผลงานการพากย์เสียงเป็นนางสีดาในครั้งนี้ ว่ารู้สึกตื่นเต้นกับผลงานครั้งนี้มากๆกับบทพระแม่สีดาหรือนางสีดา ตัวละครที่มีบุคลิกน่ารักและเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งการทำงานครั้งนี้นับว่าเป็นการทำงานที่มีความกดดันเล็กน้อย เพราะเป็นการพากย์เสียงแอนิเมชันครั้งแรกด้วย แต่ก็รู้สึกสนุกและตื่นเต้นไปกับการทำงานมากๆเช่นกัน เพราะจะได้เห็นตัวละครจากวรรณคดีไทยที่เราเคยอ่านกันมาได้ออกมาโลดแล่นบนจอ จึงอยากเชิญชวนให้ทุกคนได้มาชมกัน รับรองว่าสนุกสนานตื่นตาตื่นใจไปกับเนื้อเรื่องตัวละคร และภาพที่สวยมากๆ อยากให้ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทีมงานคนไทยและขอฝากตัวสำหรับนางสีดา ผลงานการพากย์เสียงครั้งแรกหวังว่าทุกคนจะชอบค่ะส่วนหนุ่มเก่งทัชยะประทุมวันที่ได้มาร่วมร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็ต่างรู้สึกปลื้มใจ ที่ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์แอนิเมชันฟอร์มยักษ์ฝีมือคนไทย ที่หยิบยกเอาตัวละครในวรรณคดีที่คุ้นเคย มาดัดแปลงและสร้างสรรค์ให้โลดแล่นบนจอเงิน อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสและร่วมเป็นกำลังใจติดตามความสนุกสนานไปด้วยกัน รวมถึงรับฟังเพลงประกอบภาพยนตร์เพราะเพราะแถมฉาก เอ็ม วี สวยๆที่จะทำให้อินกับเรื่องราวนี้มากขึ้นไปอีก ด้านทีมผู้บริหารบริษัท RiFF Studio อย่างพีทสรพีเรศทรัพย์เสริมศรีที่คราวนี้รับหน้าที่ในการเขียนบทภาพยนตร์ พร้อมควบตำแหน่งผู้อำนวยการสร้าง กล่าวว่าจุดเริ่มต้นของนักรบมนตราภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องแรกที่ RiFF Studio ตั้งใจทำทุกขั้นตอนกับเงินลงทุนที่มากกว่า สองร้อย ล้านบาทจากความฝันที่อยากมีหนังที่เป็นคนผลิตเอง จนได้ก่อตั้งบริษัทขึ้นมาและเริ่มผลิตงานให้กับลูกค้าทั้งคนไทยและต่างชาติ จนเมื่อพร้อมตนเองและพี่ตุล วีรพัฒน์ชินะนาวิน จึงได้เริ่มลงมือเขียนบทจากแรงบันดาลใจที่มีต่อวรรณคดีรามเกียรติ์และเราอยากให้เด็กๆรุ่นหลังมีความทรงจำของฮีโร่คนไทย โดยตั้งใจให้หนุมานเป็นตัวหลักสำหรับเรื่องนี้ และมันคือความสำเร็จกับการทำงานที่ต้องใช้คนจำนวนมาก ในการสร้างภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันเรื่องแรกของไทยและถือเป็นประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ ขณะที่ตุลวีรพัฒน์ชินะนาวินหนึ่งในทีมผู้บริหารบริษัท RiFF Studio ควบตำแหน่งผู้กำกับภาพยนตร์อีกตำแหน่ง ได้เปิดเผยว่าหลังจากสั่งสมประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปี ในวงการโปรดักชั่นจนมาเป็นผู้บริหารแบบเต็มตัวของ RiFF Studio ที่ได้ผลิตผลงานมากมายทั้งในไทยและต่างประเทศทำให้ได้เรียนรู้กระบวนการการทำงานอย่างเป็นระบบ โดยนักรบมนตราจะถูกถ่ายทอดผ่านภาพที่สวยงามและมีเรื่องราวน่าสนใจ จากการคิดและต่อยอดไอเดียใหม่ๆ ในการออกแบบการสื่อสารและเข้าใจได้ไม่ยากผสมผสานการดีไซน์ต่างๆที่มีกลิ่นไอ ระหว่างตะวันตกและตะวันออกเข้าด้วยกันซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและเป็นสไตล์ของริฟเท่านั้นแม้ว่าคนที่ไม่เคยรู้เรื่องราวของรามเกียรติ์มาก่อนก็เชื่อว่าจะเข้าใจได้ง่ายเพราะเราเอามาตีความใหม่ให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นอยากให้ดูอย่างสนุกและมีความสุขไปกับมันที่สำคัญอยากทำให้น้องๆที่ทำงานในวงการนี้ได้รู้ว่าการทำงานในสายอาชีพนี้สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้และเราก็สามารถเป็นเจ้าของผลงานดีๆเจ๋งๆที่มาจากฝีมือคนไทยได้เช่นเดียวกันนักรบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์นักรบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์สำหรับภาพยนตร์เรื่องนักรบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์ Mantra Warrior The Legend of the Eight Moon เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่หยิบยกเรื่องราวบางส่วนของรามเกียรติ์มาตีความใหม่ทั้งหมดโดยบอกเล่าถึงมหาศึกสงครามระหว่างกองทัพแห่งองค์รามและจักรพรรดิทศกัณฐ์ที่ต่อสู้กันมาอย่างยาวนานไม่รู้จักจบสิ้นในจักรวาลอีกห้วงมิติหนึ่งซึ่งในระหว่างที่สู้รบนั้นองค์รามได้เกิดพลาดท่าถูกทศกัณฐ์ลักพาตัวพระแม่สีดาขึ้นยานหนีไป เพราะตามตำนานได้กล่าวไว้ว่าในทุกๆห้าร้อยปีพลังแห่งเทพที่สามารถสร้างหรือทำลายทุกสรรพสิ่งในพริบตาจะตื่นขึ้นในร่างสตรีนางหนึ่งซึ่งทศกัณฐ์เชื่อว่าพลังอันยิ่งใหญ่ที่หลับไหลนี้อยู่ในตัวพระแม่สีดาทำให้องค์รามต้องส่งวายุเวลาและบุษบานักรบทั้งสามเพื่อออกติดตามนำตัวพระแม่สีดากลับคืนมาแต่ก็ถูกขัดขวางด้วยพละกำลังอันมหาศาลจากราชาพาลีแม่ทัพผู้แข็งแกร่งที่ไม่เคยพ่ายแพ้ในศึกสงครามและหนทางเดียวที่จะชิงตัวพระแม่สีดากลับคืนมาและเอาชนะศึกสงครามระดับจักรวาลในครั้งนี้ได้คือต้องรอคอยนักรบในตำนานที่ถูกเรียกขานว่านักรบมนตราที่จะถือกำเนิดในห้วงเวลาที่เกิดปรากฏการณ์ดวงจันทร์ทั้งแปดแห่งดาววานาราเรียงตัวกันเท่านั้นแต่ใครจะเป็นผู้ถูกเลือกให้เป็นนักรบมนตราคนต่อไป และถ้าพลังลึกลับที่หลับไหลของพระแม่สีดาถูกปลุกให้ตื่นขึ้นทั้งจักรวาลจะมีชะตากรรมอย่างไร เตรียมเข้าร่วมสู้ศึกมหากาพย์แห่งสงครามที่มีจักรวาลเป็นเดิมพันในภาพยนตร์แอนิเมชั่นฟอร์มยักษ์สัญชาติไทยนักรบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ